หลวงปู่พราหมณ์ ปุญญกาโม ท่านมาเยี่ยมชม วัดสุปัตนารามวรวิหาร รัชกาลที่สี่เป็นผู้สร้าง เป็นวัดเก่าแก่ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ปู่เตี่ย เจ้าอาวาสวัดสุปัตนารามวรวิหาร ต้อนรับปู่พราหมณ์
บอบอบอ
ปุญญกาโม ท่านมาเป็นครั้งที่สองแล้วครับ
ธงชา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเต็มไปด้วยของ
ท่านจะไปตรงนี้ อ๋อสินี่
มันไม่ใช่หินไม้ไหหิน หิน หิน ของของสมเด็จรักษาไว้ตั้งแต่สมัย นี้รักษาไว้ก็เลย ก่อนนี้เอาไว้หน้าโบสถ์เอาน้ำมาผมก็เลยกลับเข้ามาในศาลานี้ แล้วข้างบนมันก็มีอยู่ก่อน หามันมันว่ามันว่านี่ชั้นที่สองของลูก
นี่ชั้นสอง
ชั้นที่สองของพุทธคยา ข้างล่างนี่เป็นเมตตา
นี่ชั้นสอง
ก็เพิ่งจะรู้ว่าโอ้
ชั้นที่สองข้างบน
ใช่ครับ
แต่เขายังไม่เห็นไปคราวที่แล้วเขาสวดมนต์สาธยายเขาไม่ให้ขึ้นเลยมันมาก
ชั้นสองนี่ชั้นสอง
ครับเพิ่งเพิ่งมารู้ทีหลังว่าโอ้อันนี้พระเรียนเมตตาอยู่ข้างบน
นี่คือชั้นสองของ ดูครับ
เจดีย์พุทธคยา
ครับ
เออก็เลยได้ เพราะว่า
เราไปมาขอพรกันครับ ไป
ก็เลยไม่มารู้ทีหลังองค์เดียวกันแต่มัน
คนละภาค
อิริยาบถ
คนละภาค
องค์เดียวกัน
นะมาให้เรียบร้อยเลย
อันเขามาเข้ากันมาเข้ากันที่มาองค์นั้นเขาองค์มาเข้ากันองค์นี้เขาองค์มาเข้ากันเขาเลยใช้ได้สุดเพิ่นก็ว่า
โอ้ยลืมถ่ายรูปจ่ายรูปตอนท่านขึ้นโล
มันไม่ได้มา
ไม่รู้ห้าเก้าใช่
ว่าท่าน
มีน้ำคู่กัน
ก็คือ
สบาย
มา ไปหาเอามาได้ไง อันนี้บทประตูบทของรัชกาลที่สี่
สี่ ที่สี่
เหลืออันเดียวนี่แหละ
ที่เขาอนุรักษ์ไว้ทุกวันนี้
เหลืออันเดียวนี้
มันต้องเปิดเพราะ เปิดแล้วปิดลำบาก
ก็ มันถึงให้เราเปลี่ยน
เปิดแล้วปิดลำบากพ่อเอ้ย
ว่าอะไรบ้างขวา
อืม
นั่นนั่นเป็นบ้าน เป็นเป็นเป็นรุ่นที่ ที่เป็นรุ่นรักของ
อยู่ในทะเลเป็นของพ่ออุปคุต ใต้บาดาลที่ท่านไม่ลงไม่ขึ้นแล้ว เป็นพระอรหันต์อยู่เมืองอยู่กับสิงห์อยู่กับพญานาค เขาบอกได้เลย
อันนี้เป็นอะไรก็
อันนี้คือพระว่า เป็นฤาษี เป็นฤาษีพ่ออันนี้พญานาค นี่ ทั้งคู่เหมือนกัน
ถึง
แต่มาเปลี่ยนตรงหัวหัวนิ้วโป้ง
ถึง
มาเปลี่ยนตรงเล็บนี่หันหันหันหอยเข้านี่ ส่วนอันนี้หันหอยมานี่ คู่กันอย่างนี้ เหมือนเท้าลูก อืม
โอ้หันเข้าข้างในก็ ใช่เลย
แต่ถ้า
พ่อจะออกมา
เราก็ไม่ได้สังเกตว่าครั้งนี้หันข้างเข้า
หลวงปู่มองปั๊บรู้เลย
ต้อง
อ้าว
ต้องเปลี่ยนค่ะต้องเปลี่ยนอีก
อ้าวมายืนนี่กันมายืนถ่ายรูปกันเลย ยืน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลวงพ่อ ได้รับหน้าที่นี้สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากนั้นมาก็ สิ่งที่ตามมา สิ่งที่ตามมาก็คือ สิ่งเหล่านี้แหละ ก่อนหน้านี้ยังไม่มี มีตั้งแต่หิน ก็หลวงพ่อมารับหน้าที่สิ่งเหล่านี้ก็ตามมา ทั้งหมดนี้เป็นไม้ เอาก็ดีอย่างพ่อเท่านี้นะ ตั้งแต่องค์นั้นมาถึงองค์นี้
เป็นไม้หมด
ไหนก็ทั้งหมดจะเป็นไม้ อยู่ในยุคของที่หลวงพ่อ มาทำหน้าที่ ตรงนี้ มันเป็นที่สร้างก่อนมาแล้ว เป็นไม้พื้นมัน แล้วหลวงพ่อก็เลยว่ามัน ของพวกนี้ มันไม่มีแต่ว่าของอื่นที่มีอยู่แล้ว ที่ของบรรพบุรุษก็เลยอารมณ์ จุดนั้น
โมพุทธายะโอมสีโรเมนะกเตยะโอมสีโรเมนะกเตยะโอมสีโรเมกเตยะโอมภูระโทนันติโอมละภูริตัมมัน โอเดตุนัน อาใช่ครับครับ
ในใน ในภาษาของพ่อมันมีหลายแสง
ใช่
ภาษาของหลวงพ่อที่มันคงจะมีหลาย
อันนี้มีมีอยู่ห้าแสงหนึ่งสองสามสี่ นี่อยู่ห้าแสงเหมือนหลวงพ่อ อันนี้เขาใหม่เหรออันนี้เขาเก่า ร้อยห้าสิบสามปีเลย
สาม
เนี่ย ใหญ่ ใหญ่เท่ากัน
จะได้พูดเรื่องอะไร ท่านท่านบอกยังผมเตี้ยนี่ยาก
พระสิงห์
มันเป็นเตี้ยเลย
เที่ยวไป
เจ้าอารมณ์
ทิ้งเลย
งี่เง่าเก่ง
อ๋อ
แต่ใครขออะไรคุณให้หมด ขอไม่ได้ใจนะ กูจะโกหกมึงไหม ถ้าเบอร์สื่อไม่ได้กูไม่บอกหรอก
ของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นก็จะ เรา ก็ได้มาได้ เราก็ได้
ใช่ใช่
เราก็ได้
ใช่
หัวบันไดขั้นบันได อันนี้เรียกว่า ดั้งมัน
ตั้ง
อันนั้นเสา
ตั้งตั้ง
อันนี้เสา
ตั้ง
ขั้นบันไดเหยียบขึ้นเหยียบลงอยู่
ใช่ใช่
สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
อ้าวโอเค อ่ะโยมมาจัดการเลย
ขอ
เปิดเลยจะมีที่มึงแล้วเป็นที่พ่อแล้ว โอมสีโรเมกติยะโอมสีโรเมกติยะโอมนั่นเจ้าพระเจ้าเงินทองน้ำมันติมาโอมพระเจ้าสุขภาพเงินทองน้ำมันติมาโอมพระเจ้าสุขภาพเงินทองน้ำมันติมาโอมสีโรเมทัตเตนะโมตายะปังโอเคโอเค ก่อนแล้วค่อยถอย ส่งก่อนส่งให้ได้ที่ก่อน
หลวงปู่ค่อยๆเดินนะครับ
ส่งให้ถึงที่ก่อน
หลวงปู่พามแข็งแรงมาก อายุร้อยเก้าปีนี้แล้วยังขึ้นบันไดสูงๆได้อยู่เลยนี่
เวลาเขาจะเอาขึ้นก็เอาขึ้น เวลาเขาจะถอย
อันนี้ไม่ถอยนี้
เขาจะส่ง ส่งส่งไปที่ส่งไม่ถึงที่ข้อมือเขาเลย จะมาถอยที่ตัวไม่ได้
อันนี้อยากได้
เอาเลย
หลวงพ่อแข็งแรง
อันนี้แค่ของเราก็เป็นอันนี้ของใหม่